พี่น้องครับวันนี้พา ทีมงานนะครับทีมงาน ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ พาคุณปู่มา สร้างบรรยากาศนะครับ นี่โอ้
สาวด้วยครับมีสาวด้วยครับ
นี่ครับสาวสาวสาว
นี่เราดูตากล้องครับเสื้อแดงครับโอ้โห สายเน้นๆ
โอ้แสดง
มีสายกล้องหน้ากล้องหลัง หน้ากล้องครับ แมนแน่
เราอยู่บริเวณชลประทานนะครับนี่บรรยากาศดีมากครับ โอ้โห นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำตอนนี้น้ำไหลแล้วครับ ดูครับ นี่ครับผม หนุ่มๆครับ หนุ่มๆรถเกี่ยวซิ่ง นี่ครับ เอา ฝากไปยังถึงพี่น้องชาวหนองกี่ด้วยนะ
โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับ
อีกกี่วันข้างหน้า เดี๋ยวเราจะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ นี่ครับ พามาเซลฟี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ ก่อนที่จะลงเกี่ยวข้าวครับ
ไม่หน่วยกำลังติดเลยเนี่ย
ฮะ
กำลังติดเลย
นี่เหรอคุกเหรอ มีสาวๆด้วยครับ เฮ้ยเอ็งไปคุยกับสาวดิ ลองเดินไปคุยดิ เร็ว เรามีเฟซเปล่า
เสียเปล่า เฮ้ยเป็นไง
นี่ครับ สาวๆเด็กๆนะครับมาเล่น มาชมบรรยากาศ ที่ชลประทานนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปดู ข้าวครับ ว่าแถวบ้านเรานี่ ข้าวตอนนี้ก็เขียวๆอยู่นะ โอ้สัมภาษณ์หน่อยดิ ลง YouTube นี่หนูบ้านไหนนี่ ฮะอยู่บ้านไหน อยู่แถวนี้บ่ จอมบ่ จอมหรือเสม็ด
อยู่แถวๆนี้เลยแต่อยู่ฝั่งนั้นไม่ใช่
โอ้โหนี่ครับหนุ่มๆครับ เขาเบอร์ไหม
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
เอา เด็กจากภาคกลางนะเนี่ย
ติดโควิดเงือบเตะ
เอาใครอยากถ่ายรูปกับคุณปู่เอา นี่ครับ รถคันนี้รถออก YouTube ช่องดังครับนี่โอ้โหทีมงาน
ช่องดังไม่ได้ช่องดัง
เอา ไม่เรียนเหรอ เลิกเรียนแล้ว
ยังจ้ะยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่นะโอ้โห สาวๆอายุเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยอย่าทาย
เย้
นี่ค่ะ
นี่ <laughs> เอา จีบสาวครับ โอ้โห บรรยากาศครับ สร้างบรรยากาศกันไว้ครับวันนี้ อาจารย์อาร์มครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นต่อไปดูข้าว นี่ครับคือทุ่งนาครับ บุรีรัมย์นะครับ นี่คือทุ่งนา นี่คือข้าวครับ
โอ้พระเจ้าเกี่ยวหญ้าวะ
อยู่ยากอยู่ยาก
เกี่ยวเขา ตัดหญ้า มาคนมันล็อก ร่างเหลืองแล้ว
โอ้นี่แตกแล้วเว้ย
อันนี้แตกมาเนี่ยเขาตั้งกลาง เริ่มแตกน้อยนึง
เริ่มแตกแล้ว
นี่แค่นี้แตกอันนี้แตกอ่ะเลย
อันนี้จะเริ่มหักคอเนาะ
เริ่มอันนี้เริ่มหักคอแล้ว ถ้ากลางนี้ไม่ต้องห่วงแล้วผมมีแล้วเขา แดดไม่อีกสักสี่หาแดดก็ได้เลย
ใหญ่มาก
มือนี่เป็นไงขันทุกน้ำกันเบิร์ดในงามด้วยเนี่ย โม่ต้องหมดลายเลย ยังตามกับที่อะไร
โอ้ โอ้ข้าวครับ งามงาม แตกรวงแล้วครับแตกรวงแล้ว
ใส่น้ำ